เอารอบสองนี่จังใดก็ปู่บ่เข้าใจเฮ็ดมื้อใดจ้า
รอบสองก็มันก็ ว่าสรุปนี่แหละจะสรุปแล้วโทรหาประเทศเทียนนี่ช่องอ่ะ
โอ้สรุปเลยค่ะมื้อ
โทรไปบ่อยากรับ
พาไปทางไหนเนาะก็เงียบไปนอนเนาะโทรรับสายเนาะ
อืม อืม
แม่นอยู่ปู่ผู้ลางคนนี่โทรหาแต่ตี 4ตี 5ก็ยังมาฮอดผู้ละบ่าย 2บ่าย 3ยังบ่ได้มาฮอด หารุ่นสิบ่โทรเอิ้นก็ยังว่าสิเซาโทรเลยเนาะ
เลยว่า ที่บอกผู้ใดว่าคือว่าโอ้ยบอกโชว์บอกคนสรุปว่าเลขมันน่ะคือหนึ่งก็ตีเป็นเลขสองตัวเด้อรางคือ30
เออ
จ้ะ
กับ73เท่านั้นละ
ตัวเดียวกัน
เชือกเหรอครับ
แม่นตัวเก้าก็คือ620นั่นล่ะครับ
ตัวเก่า ตัวเก่ายังเอาไว้อยู่ไหมครับ
ใบ บ่ใบดอก บ่ถึงกับเสาหัวแล้วนั่นน่ะ
โอ้
เอาปู่อันให้ปู่สรุปให้เนาะค่ะเนาะ
มันแปลกอยู่ แปลกอยู่
เขียนกับมือเลยค่ะ ปู่เพราะว่า FC ก็สิงงๆเดี๋ยว
งงแล้วเนาะปู่
ปู่มาเฮ็ดมืองานบุญบ่จ้า
แม่นางามบุญตีสองสามหางไปที่ตีเลย730
เป็น โค้งสรุปแอดมินบ่ได้ไป
อายุเพิ่นน่ะ 78
แม่น730นี่ก็ตีไปสองตัวเอาเลย
อายุเพิ่นเสียมื้อนี้ 78
อืม
73กับ30นะสองตัวล่างนะ
อืม
โอ้ยกูกินน้ำหอมตึงๆมาก
อืม
สรุป
รวย
รวย
อืมน้ำหอม
เป็นงวดสรุปบ่ปู่
ปูยกให้เนี่ย
ค่ะ ไม่หยังล่ะบัดนี้ อันบัดอันเก่าบ่เอาติปู่
เอา
เอาถือเอา
เอาเขียนลง
ไม่ถือ
มา
เขาไม่ต้องไม่เอามันสิ
บ่ให้ปูถือ
บ่แม่นกินนั่นปากกาไม่จิก
ปูถือให้เนี่ย
เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนปู่มันไล่
ปูไม่ก่อนให้มันแล้วมันได้เมียน เจ้าอยู่บ่ทันได้นอนบ่มันบ่ครบเก่า
เป็นเชือกเส้นใหม่บ่จ้าปู่
งานสิไหม
ปู่บ่ฝันบ่บ่ฝันเกี่ยวบ่
ฝันเรียกบอกกันหน่อยเด้อ
ฝันว่าจังไดปู่
ฝันว่ายังไงครับปู่ครับ
เขียนรอบแรกด้วยนะ
ฝันว่าเขากำเอาแบงค์พันมาไว้สิ
ยังไม่
เออ
โอ้ยมันบอกดอก100มันบอก100ดอกเอารู้ไรสิดอก มันบอกดอกเลขใบพันเนาะ
อืม ครับ
เลยเอามันบอกดอก100 สิดอก
ประมาณ 10ซะติปู
แต่ว่าเคยฝันนะเจ้าเด้ฝันนั่นได้เป็นเลย
อืม
จะทำเอา
เฮ็ดมือสิแม่นบ่มือใบเงินสิบ่
คือ ค่ะ
ว่าใบพันพันมาซั่นบ่
ฝันน่ะ
แม่น มันยังซั่นนี่เบิ่งสิซั่นนี่ เฮ็ดมือมั่งสิซั่นแบ่งพันก็สิ10 100กันเนาะ
สิมาบ่ล่ะปู่10
ก็เลยว่ามันสิเป็น จังไดมือจังซี่
โอ้ย
คือสิเป็นสอง
บ่เป็นหาหนึ่งติ
นี่ ก็ที่เขาฝันหรอกว่าคนสิเบิ่งเลย เลขใบเงิน1,000
แต่ว่าส่วนมากขันน้ำมนต์ชั่วกว่าเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเงินน่ะหมุนทุกว่าล่ะตีเลยเทื่อแรกก็คือเทื่อแรกไปเลยคน
ค่ะ
แต่ที่สรุปว่า73730เนี่ยคือมันเลขสองตัว
สองตัวนี่มักตัวใดปู่
30
30แล้วก็รอบแรกนี่บ่มักบ่ปู่เฮ็ดรอบ
รอบแรกก็มักอยู่แต่ว่าตีเป็นสามตัวเลยนะมันมีสองตัว ตีไปเลยตีเป็น
โอ้ตีเป็นเลขบน
แมนตีเป็นเลขสามตัวไปเลย
620
ถ้าไม่มีสองตา
ครับ 72
920อันละมั่งปู่ ตีเป็นสามตัว
คนสิมักแบบว่านี่มันคนสิเดียว
ค่ะ
คนสิมักสองตัวมักสามตัวตะเกียวนะมันบอกมัน
บัดนี้ผู้เอามาเฮ็ดเสือกนี่อายุเพิ่นเท่าใดปู่เจ้าของเสือกนี่
อายุนี่มัน41 ปี
41เอานำบ่จ้าอายุ
อายุก็เอาก็ได้กันเพิ่นนะ
เพื่อ FC ถามเส้นใหม่เห็นบ่จ้า
41
41คืออายุเสือกเนาะค่ะเนาะปู่มั่นใจโค้งสุดท้ายแล้วบ่ปู่นี่
แม่นผู้ไทย
สรุปแล้วแม่นบ่จ้า
สรุปแล้ว
บ่มีอีกเนาะ
แม่น
ถือว่าตามโค้งสุดท้ายปู่เลขเชือกเนาะ
ขึ้นว่านนี่ก็อายุ 20 ปี
41
แต่ว่าถ้าผู้ใดมีเชือกมาให้อาจารย์เฮ็ดได้เนาะ
41 ตีไปเลย
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะเนาะ ชอบค่อยจัด ขัดก็ผ่านเลขเชือก
อ้าว โชคดีเนาะ
เดี๋ยวปู่ยังค่ะ
ต่อไป
บ่ทันพอ มันบ่ทันได้พอ 9 เมตร
วันนี้แม่หยังน่ะปู่
อะไรครับปู่
แม่หยังอยู่ในมือหั่น
โอ้ย พลอย
โอ้ คือได้แจกแล้วปู่ บาด FC สิบ่อยากได้ซะบ่
ขายเพิ่นดี
FC อยากได้ทำไงล่ะปู่
พลอยเงินล้านตัวนี้
พลอย ฮะ
ใส่ได้เงินทองมันก็เงินล้านเขาตัวนี้
โอ้ ขอทั้งซองได้ไหมปู่
ไม่ได้เป็น 10 เลย
ใส่ถาดเพิ่นเป็นพญานาค เพิ่นมักเป็นพญานาค
โอ้
สายพญานาค
ปู่สร้างอีหยังอยู่จ้ะ
อันนี้เฮ็ดกุฏิ สร้างกุฏิเพิ่นก็ถืกแล้วละ เพิ่นถืกแล้วกุฏินั่น มันเพิ่นถืกยอด ถืกหลังคาเพิ่นนั่น รถมาให้ รถมาให้นี่คือ 2 เมตร 250
ครับ
ถืกหลังคา สันหลังคา 2 เมตร 50 มันยังตัวข้างเพิ่นนี่ เพิ่นเลยถืกแล้วล่ะ 9 เมตร 951 9 เมตร 50
ผู้สร้าง ผู้มา
9 เมตร 51 เซนนั่นแหม่กุฏิ อย่าลืมเด้อ 9 เมตร 51 เซนน่ะ ตรงกันกับของเพิ่นบ่ ไปบ่ 9 เมตร เสาสี่ต้นนี่ 9 เมตร 51 เด้
ครับ เอาแล้วทีนี้ งวดที่แล้วคนแถวบ้านนี้เขาถูกกันหลายเลยนะครับปู่
เขาถูก
ก็ถืกแค่แสนปู่
เขาถูก มันก็ถูก เมื่อ 3-4 หมื่น 50,000 เป็นแสนหมดละ แต่ว่าก็คนก็ซื้อน้อย
โอ้
แต่ว่าเขาก็เขา
ตัวไหน สามตัวเลยเหรอปู่
สามตัวนี้
653 เลยเหรอครับ
เงินเขาในบ้านเป็น 200,000 กว่าหมดเนาะ เขานับ มันถืกผู้ละ 5,000 หัวละหมื่นเดียวนะ บางคนบ่มีเงินถืก 3,000 นั่นจ้ะ
ค่ะ
มันสิดำหลายคนไหม
ครับ
โอ้ เขาได้มาสร้างกุฏิให้
สามตัวตรงๆ เลยเหรอปู่
แม่นๆ เจ้ามือเพิ่นมาบอกเลย เจ้ามือเพิ่นน่ะมาบอกให้ฟังเลยว่า โอ้ย เจ้ามือเขา มันนี่ปาน 200,000 กว่า
โอ้
ผู้เดียวบ่ หลายคน
เขามาสร้างกุฏิให้โลดติ
ถามหมู่ค้าเลย
คือคักแท้ละเนาะ
แม่นอยู่ คักอยู่ดิ
วันนี้มาเจอปู่โดยบังเอิญนะครับผม
ปู่มางานอันศพพอดีเนาะ
ก็เลยได้แนวทาง
ปู่ สรุปให้เลยเนาะค่ะ โค้งสุดท้าย
บ่ได้ไปวัดเลย
ปู่สิกลับวัดบ่ค่ะคืนนี้
ครับ โครงการเพิ่นคือ
อันนี้โค้งสุดท้ายเลขเชือกไม่มีอีกเนาะปู่เนาะ ค่ะนี่ปู่สร้างกุฏิเด้อพี่น้องเพื่อโชคเพื่อหมานได้ทำบุญนำปู่นะคะ
รอวันที่หนึ่งอย่างเดียว ลงวันที่หนึ่งอย่างเดียว
รอวันที่ 1นะปู่เนาะ
มันใจจักเปอร์เซ็นต์ละปู่
แต่ว่าคนมาเลขตัวนี้มันก็ บางคนก็ตีเป็นเลขสามคือเลขสามนี่ครับ
ตัวไหนปู่
เลข3กับ8ตัวกันเด้3กับ8อย่าลืมเด้อคนบาดบ่รู้จัก
ตัวใดกับปู่
นี่
สามกับตัวสามเนี่ยกับแปดตัวเดียวกันเด้
3กับ8ตัวเดียวกัน
3กับ8 ตัวเดียวกัน
เขียนไหมล่ะปู่78ด้วยไหม
แมนสามกับแปดตัวเดียวกันเพราะว่าคนอาจจะบ่รู้จัก
เอาเขียนให้เบิกทรัพย์ เอาปู่เขียนให้หน่อยครับ
ตีบ่ถูก คนอาจจะบ่ถูกเพราะว่า เอ้าแปดกับสามตัวเดียวกันคนที่เบิ่ง
มาจะเขียน
เอาปู่
น้ำมันบ่เป็นนี่นะ
โอ้เอาใ
เบิ่งบ่เป็นแล้ว
ก็เลย
ห้ปู่เขียนเลยมันมานดิ
ตี 78เนาะ นี่อ่ะ78
78
จะมี78เพิ่มเนาะโค้งสุดท้ายเบิดแล้วบ่ปู่
แม่นแล้วแม่น
ท้ายสุดแล้วเนาะค่ะเนาะบ่มีอีกแล้วเด้อ FC
78 แค่ตัวนี้แค่ตัวสามนี่ ตัวสามนี่ก็เป็นเลขแค่เลขแปดนะ
เลขเชือก
ครับ
ส่วนมากถือกระถือสามตัวเลยบ่ปู่
คนมักสามล่ะสามตัว สามตัวก็มักถึงสามคนที่ชอบสามนะคือมันได้น้ำหลายๆล่ะ
ครับผม
อันไหนกันหลายเนาะ
ได้หลายสามตัว
ถือสามตัวมาหลายงวดแล้วเด็กปู่ ค่ะเป็นแนวทางนะค
ครับเอาขอขอบคุณ
ขอให้โชคเด้อ
ะ
สาธุครับปู่ครับ
ค่ะสาธุค่ะปู่ โชคให้มานมาสั่น FC เอาฝากกดไลค์กด
โอ้ย
พญานาคดีเลย
แชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะพ่อปู่โดยบังเอิญเนาะโอปอเนาะ
เราเจอโดยบังเอิญตั้งกล้องแทบไม่ทัน
ค่ะตั้งกล้องแทบไม่ทันค่ะมื้อนี้ก็บรรยากาศ มางาน เป็นงาน ฌาปนกิจศพนะคะเนาะกะ เจอหลวงปู่พอดีเนาะค่ะ FC สอบกระจัดคัดกระพานค่ะคลิปนี้เป็นแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กะใส่วิจารณ์ในการรับชมรับฟังเด้อค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ